มีโยมมาถามหลวงพ่อว่า ภาวนาต้องปล่อยวางจิตใช่ไหม ใช่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เบื้องต้นเรายังไม่ต้องพูดเรื่องปล่อยวางจิตหรอก ล้างความเห็นผิดก่อน ว่าตัวเรามีอยู่หรือไม่มีอยู่ เราเห็นผิดว่า ตัวเรามีอยู่ ร่างกายนี้เป็นตัวเรา เวลาสุขทุกข์อะไร ก็เราสุข เราทุกข์ เราจำได้ เราดี เราชั่ว เราโลภ เราโกรธ เราหลง เราดูเราฟัง เราได้กลิ่น เราได้รส เราสัมผัสทางกาย เราคิด มันมีเราอยู่ทุกหนทุกแห่ง ฉะนั้น เบื้องต้นยังไม่ต้องไปทำลายจิต ต้องมีจิตก่อน มีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูก่อน การทำลายผู้รู้ทำลายจิต มันขั้นสุดท้ายของการปฏิบัติ ขั้นต้นๆถือศีลห้าไว้ ต้องถือศีลห้าให้ได้ก่อน ก็ฝึกพัฒนาเครื่องมือที่จะใช้ในการปฏิบัติ พัฒนาสติ พัฒนาสมาธิขึ้นมา แต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้น ไม่ใช่พัฒนาง่ายๆ ต้องฝึกกันหนักหนาสาหัส ต้องฝึกเจริญสติปัฏฐาน การเจริญสติปัฏฐานนั้น เบื้องต้นจะทำให้เราได้สติ เบื้องปลายจะทำให้ได้ปัญญา หัดรู้สภาวะ เช่นร่างกายหายใจออกรู้สึก ร่างกายหายใจเข้ารู้สึก ร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึก ร่างกายเคลื่อนไหว ร่างกายหยุดนิ่ง รู้สึกไป มีความสุข มีความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกาย ก็รู้สึก มีความสุข มีความทุกข์ มีความไม่สุขไม่ทุกข์ เกิดขึ้นในจิตใจ ก็รู้ไป ตามรู้ตามเห็นเนืองๆ จิตโลภขึ้นมาก็รู้ จิตไม่โลภก็รู้ จิตโกรธก็รู้ จิตไม่โกรธก็รู้ จิตหลงก็รู้ จิตรู้ตัวขึ้นมาไม่หลงก็รู้ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ จิตหดหู่ก็รู้ จิตมีอุปจารสมาธิก็รู้ จิตมีอัปปนาสมาธิก็รู้ แต่ของเรามันไปไม่ถึงตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็ได้แค่จิตโลภ ไม่โลภ โกรธไม่โกรธ หลงไม่หลง ฟุ้งซ่านหดหู่ ส่วนใหญ่ได้เท่านี้ หัดรู้สภาวะเนืองๆ รู้บ่อยๆ ถ้ารู้บ่อยๆ ต่อไปจิตมันจำได้ ต้องฝึก อยู่ดีๆมันทำไม่ได้หรอก จะไปปฏิบัติธรรม ก็ต้องฝึกให้มันมีสติก่อน ถือศีลห้าไว้ ฝึกสติให้มาก จะยืนจะเดินนั่งนอน เห็นร่างกายมันยืน ร่างกายมันเดิน ร่างกายมันนั่ง ร่างกายมันนอน ร่างกายมันขยับ มันเปลี่ยนอิริยาบถอะไร สติเกิดเอง หรือชอบดูนามธรรม นามธรรมที่ดูง่าย คือตัวเวทนา เวทนาทางกายดูยาก ยังจะดูความเจ็บป่วยในกาย มันเจ็บมากๆ สติมันแตก ถ้าไม่ทรงสมาธิจริงๆ ดูเวทนาทางกายยาก จิตมันทนไม่ไหว แต่ดูเวทนาทางใจง่าย เป็นกรรมฐานที่หลวงพ่อดูไปดูมา หลวงพ่อว่ามันง่ายที่สุด เวทนาทางใจมีอยู่3ตัวเอง ถ้าดูสังขารมันมีตั้งเยอะ มีตั้งหลายสิบตัว แต่เวทนาทางใจมันมีนิดเดียว ตัวสังขารมีตั้ง50ตัว เวทนาทางใจมีอยู่3ตัวเอง สุข ทุกข์ เฉยเฉย ฉะนั้นถ้าเราจะภาวนาง่ายๆ เราคอยรู้ทันจิตใจของเรา จิตใจเรามีความสุขก็รู้ จิตใจเรามีความทุกข์ก็รู้ จิตใจเราเฉยๆก็รู้ มันหมุนอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน ดูจนกระทั่งมันอัตโนมัติ พอความสุขเกิดขึ้น สติระลึกได้เอง เกิดขึ้นเองเลย ความทุกข์เกิดขึ้น สติระลึกได้เอง ความเฉยๆเกิดขึ้น สติระลึกได้เอง ตัวนี้ง่ายๆ มันไม่มีอะไรซับซ้อน สุขทุกข์ เฉยๆ 3ตัว ที่หมุนอยู่ในใจเราทั้งวันทั้งคืน ดูง่าย คอยรู้คอยดูไป ไม่ต้องรีบสังเกต อย่าพยายามไปสังเกต คอยจ้องจ้องจะดูสิ ตอนนี้ มันสุขหรือมันทุกข์ หรือมันเฉยอะไรแบบนี้ มันจะดูอะไรไม่รู้เรื่อง เพราะตอนนั้น สติไม่เกิด โลภะมันเกิด มันอยากรู้ว่าตอนนี้ จิตใจของเรามีเวทนาตัวไหน เวทนาเป็นธรรมะ เป็นสภาวะธรรมที่เกิดร่วมกับจิตทุกดวง ฉะนั้นเวทนานี้มีในจิตทุกๆดวง จิตบางดวงมีแต่อุเบกขา ไม่สุขไม่ทุกข์ จิตบางดวงมีความสุข จิตบางดวงมีความทุกข์ เอาแน่ไม่ได้ จิตที่เป็นกุศล ก็จะมีความสุข กับมีอุเบกขา จิตที่เป็นอกุศล มีความสุขก็ได้ อย่างจิตที่มีราคะมีความสุขได้ จิตที่มีโทสะ ก็มีความทุกข์ได้ จิตที่มีโมหะ ประกอบอยู่ในจิตที่มีราคะ ประกอบอยู่ในจิตที่มีโทสะ ราคะโทสะ จะเกิดได้ ต้องมีโมหะเกิดร่วมด้วย ไม่อย่างนั้น มันเกิดไม่ได้ ถ้าไม่หลงเสียอย่างเดียว มันก็ไม่โลภ ถ้าไม่หลงเสียอย่างหนึ่ง มันก็ไม่โกรธก็เท่านั้นล่ะ มันมีเยอะนะ ฉะนั้น เราคอยรู้คอยดูเวทนาในใจเรา มันไม่ยากเลย มันมีสามตัวเอง มีความสุขขึ้นมาก็รู้ มันทุกข์ขึ้นมาก็รู้ มันเฉยๆก็รู้ หลวงปู่ดูลท่านถึงสอนบอกว่า การปฏิบัติไม่ยาก ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ ที่ว่ายากๆ เพราะไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติก็คือจิตมีความสุขก็รู้ จิตมีความทุกข์ก็รู้ จิตเฉยๆก็รู้ แค่นี้ก็เรียกว่าปฏิบัติแล้ว เฝ้ารู้เฝ้าดูไป คนทั้งหลาย มัวแต่สนใจในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัสทางกาย หรือในเรื่องราวที่คิด อย่างคิดอะไรเพลินๆไป แล้วก็มีความสุขขึ้นมา อย่างคนแก่ คิดถึงอดีต มีความสุข เด็กๆก็ฝันเฟื่องไปถึงอนาคต และก็มีความสุข โตขึ้น เราจะเป็นนักบินอวกาศ จะเป็นโน่นเป็นนี่ เฮินไปมีความสุข มันไม่ได้ย้อนมาดู ว่าตอนนี้จิตสุขหรือทุกข์ หรือเฉยๆ ถ้าย้อนมาสังเกตเรื่อยๆ ต่อไป มันจะเห็นเลย จิตสุขก็ไม่เที่ยง จิตทุกข์ก็ไม่เที่ยง จิตเฉยๆก็ไม่เที่ยง จิตสุข เราก็สั่งให้มันสุขอย่างนี้ตลอดก็ไม่ได้ จิตทุกข์ เราห้ามมันทุกข์ก็ไม่ได้ จิตเฉยๆ เราจะไปสั่งให้มันสุข ให้มันทุกข์อะไรขึ้นมา อย่าเฉยนานอะไรอย่างนี้ มันก็ห้ามไม่ได้ เฝ้ารู้เฝ้าดูไป จนเห็นความจริง จิตมันเป็นอนัตตา มันสั่งไม่ได้ มันบังคับไม่ได้ ไม่อยู่ในอำนาจของเรา ที่จะสั่งตามใจชอบ เฝ้าดูไปจะเห็นเลย เฝ้าดูแค่เวทนาสามตัวนี้ สุดท้ายมันจะเห็นจิตเอง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก ดูไปเรื่อยๆ มันจะเข้าใจธรรมะขึ้นมา ฉะนั้นคำว่าเห็นทุกข์เห็นทุกข์นี้ คือเห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เรียกว่าเห็นทุกข์ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่ขันธ์ห้า รูปนาม เฝ้ารู้เฝ้าดูลงไป ก็จะเข้าใจขันธ์ห้า มันตัวทุกข์ จิตมันก็อยู่ในตัวขันธ์ห้า อยู่ในวิญญาณขันธ์ ก็จะเห็นมันก็ทุกข์ทั้งหมดเลย เห็นแล้วมันก็จะวาง ขั้นสุดท้ายก็จะวาง จิตก็เป็นอิสระขึ้นมา ค่อยๆฝึกไป ไม่รีบ แต่ไม่ขี้เกียจ